เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะ วันนี้อยู่กับ Cookie Run Kingdom นะครับ ตอนนี้ เกม Cookie Run Kingdom ของผมก็มาถึงด่านที่ โอเค มาถึงด่านแรกนะฮะ ถึงด่านที่ 10 1/10 โอเค แล้วพอทีนี้ผมสู้ไม่ได้แล้ว ตอนนี้คือ คุกกี้ของผมอ่ะมันตัน ไม่ใช่สิ เอาง่ายๆก็คือมันผ่านด่านไม่ได้แล้วอ่ะ มันผ่านด่านยากมากเลย แล้ววันนี้ผมจะมาเปิดกาชากัน ตอนนี้ผมมีอยู่ 20,000 เดี๋ยวนะ สักครู่นึง โอเค ตอนนี้ผมมีอยู่ 22,112 เพชรนะฮะ แล้วตอนนี้ มันมีคุกกี้พิเศษคือคุกกี้เอสเปรสโซ่ มีการเพิ่มอัตรา ของคุกกี้เมื่อเราลุ้น 3,000 นะฮะ แล้ว เราจะมาสุ่มกันว่าเราจะได้หรือเปล่า ขนาดตอนนี้เพิ่งเริ่มเล่นด้วย 22,000 เพชร โอเค เราอย่าพูดพร่ำทำเพลงเราเริ่มกันเลยดีกว่า ว่าเราจะเกลือกันหรือจะดวงดีหรือจะเกลือ โอเค ชิมลางไว้ก่อนแล้วกัน 3,000 ครั้งแรก โอเคครับ โอเค รู้สึกเหมือน epic จะออกนะ โอเค โอเคครับ epic น่าจะมา1ตัวแน่นอน ครับผม โอเค เห็นแล้ว1ตัว โอเคครับ เริ่มเลย ผมว่าจะ กดของเอสเปรสโซ่ ถ้าได้เอสเปรสโซ่เลยก็จะไปกดกล่องปกตินะ โอเค ตัวแรกจะเป็นอะไรครับ มาลุ้นกัน โอเค เป็นคุกกี้รสอะโวคาโดเนาะ มีอีกเปล่า โอเค ได้เป็นชิ้นส่วนคุกกี้ หินวิญญาณคุกกี้ หินวิญญาณคุกกี้อีกแล้วอะ โอเค เอามาแล้วครับ สีม่วง โอ้โห เป็นชิ้นส่วนของเอสเปรสโซ่เนาะ โอเค ได้คุกกี้รสสตรอเบอรี่มา อย่าบอกว่าได้แต่ชิ้นส่วนอะ โอ้ย ชิ้นส่วนจริงดิ อันแรกก็จะเกลือกันเลยเหรอ โอเคครับ อันนี้แหละมาของแท้ ดูซิว่าจะเป็นอะไร โอ้โห คุกกี้รสซอสพริกครับผม โอเคก็ถือว่าได้อยู่นะ ก็ได้ มาตัวหนึ่งก็เราก็ อ่ะ ไปอีกทีนึง โอ้โห มาตัวเดียวด้วย อันนี้เกลือแน่ๆเลย กด skip เลยแล้วกัน skip โอเค ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ครับผม ครั้งที่3เนาะ ลุยเลย โอเคครับ มาแล้ว เหมือนจะได้นะ ตอนนี้ โอเค โอเคครับผม โอเคครับผม มาละ เริ่มเลย โอ้โห เราจะได้เอสเปรสโซ่ไหมเนี่ย โอ้โห มาแล้ว ตัวแรกเลยไหม ตัวแรกเลยไหม โอเค ไม่ได้ตัวแรก โอ้โห ตัวแรก อันนี้น่าจะอัพเป็น3ดาว ได้เกือบ3ดาวได้ละ โอเค คุกกี้แพนเค้กนะ โอเค มาเลยเหรอ อ๋อ ชิ้นส่วนเอสเปรสโซ่2ชิ้น อย่าบอกว่าได้แค่ชิ้นส่วนอะ โอเค ไปเลยไปต่อไปต่อ โอเค มาแล้วครับ เราจะมาลุ้นกันว่าจะเป็นอะไร เอสเปรสโซ่มาเปล่า กาแฟ โอเค เอสเปรสโซ่มาแล้วนะฮะ โอเค 3ครั้งเท่านั้น เอสเปรสโซ่ก็มาแล้ว โอเค ก็ถือว่าออกง่ายอยู่นะ เอสเปรสโซ่ โอเคครับ ต่อไปมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ตกใจนึกว่าเอสเปรสโซ่มาอีก นึกว่าตัวอื่นก็ดีนะ คงไม่มีแล้วแหละ คุกกี้รส บีฟรูทเหรอ โอเคครับ ก็ได้มาประมาณนี้ได้เอสเปรสโซ่มาแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็เหลืออยู่ 13,000 เพชรเนาะ เราก็ได้เอสเปรสโซ่มาแล้วอะ เราสุ่มอะไรดีอะ งั้นเราสุ่มเอสเปรสโซ่อีกรอบนึงแล้วกันเผื่อได้เนาะ เราก็กดเลย ลุยเลยอีก 3,000 เพชร มับ โอ้โห มาครับ ไม่รู้ว่าอะไรมา วันนี้ออกดีมากเลยอะ โอเคครับผม โอเคครับ ตัวแรกจะเป็นอะไร มาครับ ลุยกันเลย มาแล้วคุกกี้ แป้นพิมพ์สายรุ้ง โอ้โห ออกมาอันแรกเลย จะเป็นอะไรกัน ตัวอะไร ตัวกำเนิดหิมะ โอ้โห หิมะแน่นอน คุกกี้หิมะเหรอ น้ำตาลหิมะ โอเค ได้อยู่นะ โอเค ต่อไปก็ น่าจะหมดแล้วแหละ โอเคครับผม มีอีกป่ะ ไม่มีนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ ชิ้นส่วนเอสเปรสโซ่ เฮ้ย ชิ้นส่วนเอสเปรสโซ่มาเยอะนะ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ โอเคครับผม ตัวนี้ก็อัพเป็น1ดาวได้แล้ว บิบรูท โอเคครับ เจ้าหญิง คุกกี้ผู้กล้าหาญ โอเคครับ น่าจะอันสุดท้ายแล้วมั้ง โอเค คุกกี้รสสตรอเบอรี่เนาะ คุกกี้อัศวิน โอเคครับ รอบ2ก็ได้ประมาณนี้เนาะ เรา 339 โอเค เราสุ่มได้อีก3ครั้ง แต่ผมขอมาเปิดแพ็คนี้บ้างแล้วกัน ที่ผมอยากได้ก็คือตัวแท้ง แต่ขออะไรมันจะไม่ออกตามนั้น เราก็ตามมีตามเกิดเนาะ เราสุ่มได้อีก3ครั้ง เราก็จัดไปเลย โอเคโอ้โหมาอีกแล้วครับผมจังหวะนี้เราจะได้ตัวอะไรกันเอ่ย โอเคครับมาแล้ว รู้สึกเหมือนจะออกอย่าไปทักดีกว่าเดี๋ยวอุ๊ยอุ๊ยรู้สึกมันจะออก2ตัวนะ รู้สึกมันจะออก2ตัวนะโอ้ยเริ่มหล่นเริ่มหล่นโอเคครับเริ่มเลย โอเค ออก คุกกี้มาแล้ว อบตัวแรกเลยไหมตัวแรกเลยไหมโอเคตัวแรกเราจะได้อะไรกัน คุกกี้รส แครอท ครับผมคุกกี้แครอท ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย หรือว่ามันมานานแล้วครับ ผมไม่ได้เล่นคุกกี้รันตลอดอุ้ยคุกกี้นินจา โอเคครับโอ้โหชิ้นส่วนพ่อมด มาแล้วตัวแรก เป็นอะไรครับ มาร์แลนหรือเปล่าเฮ้ย ยุคของความมืดกำลังคืบคลานเข้ามาโอ้โห คุกกี้ทับทิมครับผม โอเคครับ ต่อไปครับ คุกกี้ผู้กล้าหาญน่าจะอัพเป็น3ดาวได้แล้ว โอเคคุกกี้รสแครอทชิ้นส่วนเนาะ เฮ้ยมาอีกแล้วอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะไรคุกกี้หรือเปล่าอย่าบอกหรือชิ้นส่วน ขอเชิญทุกท่านทางนี้เลยไอ้นี้หรือเปล่าตัวฮิวอ่ะโอเคครับ คุกกี้สปาอะไรเนี่ย sparkling เหรอ โอเคฮะโอ้ยได้ตัวฮิวมาอีก1ตัวครับผม โอเคครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตกใจนึกว่ามาอีกตัวหนึ่งโอเคครับได้ชิ้นส่วนคุกกี้สมุนไพร อันนี้ก็คุ้มครับคุ้มอยู่คุ้มอยู่คุ้มเลยได้ทับทิมกับ มัสไม่ใช่มัสแลนดิคนละตัวโอเคครับผมว่ากดกล่องอีก2กล่องแน่เกลือแน่ๆเอาเป็นว่าก็ ไหนๆก็ไหนๆละเก็บเพชรมาทั้งทีจัดให้สุดและหยุดที่ความเกลือครับผมไปเลยครับผม โอ้โหนี่ไงครับมาแล้ว skip เลยแล้วกันเนาะ น่าจะรู้ๆกันอยู่โอ้คุกกี้รสเชอร์รี่ คุกกี้นางฟ้าครับ โอเคได้คุกกี้เชอร์รี่2ตัวเนาะแล้วก็คุกกี้นางฟ้า โอเคอันสุดท้ายแล้วกัน มับโอเคครับเกลือนะครับ เฮ้ยออกเหรอ เฮ้ยเอาจริงดิ เฮ้ยตัวใหม่เหรอ คุกกี้เตรียมพร้อมให้เตรียมให้พร้อมเฮ้ยโอ้โหชาเอม โอ้โหชาเอมออกครับผมโอ้โหนึกว่าจะเกลือแล้ว ชาเอมเฉยโอ้โหคุกกี้รสชาเอมเหมือนว่าเขาจะต้องการอยู่นะ โอ้โหคุกกี้ชาเอมครับผมเมื่อกี้โอ้โหตกใจเลย โอ้โหมาเฉยครับผมโอเคคุกกี้รสอะโวคาโด ครับผมได้แบล็คเบอร์รี่มาเนาะ แครอท แบล็คเบอร์รี่ แล้วก็อะโวคาโดเนาะ เจ้าหญิง โอเคครับ ก็ถือว่าที่ผมทำมาก็ คุ้มค่าเนาะเหลืออีก1,000เพชรก็เก็บไว้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูทีมที่ผมจะจัดกันนะฮะ โอเค ก็เริ่ม โอเคครับผมทีมที่ผมตั้งก็จะมีประมาณนี้เนาะ ทีมแรกของผมก็จะตั้งเป็น original เลยเนาะ เป็นตัวเริ่มเกมทั้งหมดเลย อัพเป็น2ดาวบ้าง1ดาวบ้างเนาะ ก็จะมีคุกกี้ ผู้กล้าหาญแล้วก็คุกกี้สตรอเบอรี่คุกกี้ซอสพริก อันนี้คุกกี้อะไร คุกกี้ไบโคเวอร์เนาะ แล้วก็คุกกี้ คัสตาร์ดเค้กรุ่นที่3ผมเติมเองอะไอ้คัสตาร์ดเค้กอะโอเค ส่วน มาดูอันที่ ทีมที่2ของผมบ้างก็จะมีเป็น ชะเอม คุกกี้อะโวคาโดเนาะ แล้วก็เอสเปรสโซ่แล้วก็ อะไรเนี่ย <laughs> ลืมชื่อ สปาร์กิ้งโอเค สปาร์กิ้ง แล้วก็เป็นทับทิมเนาะ ผมก็อัพมาสุดจนถึงเลเวลของผมแล้วแหละ โอเค ก็ประมาณนี้ก็ ลองไปลุยกันเลย เอา ทีมนี้แหละลุย โอเค ทีม2เนาะ คุกกี้ สปาร์กิ้ง สปาร์กิ้ง มาสปาร์กิ้งใช่ปะ โอเค เรามาดูกันดีกว่า โอเคครับผม เริ่มเกมมา อุ้ย lag โอเค โอเค ก็ได้อยู่นะ เพราะว่า ตัวแท้งเราก็น่าจะมีประมาณ3ตัว เพราะว่าชะเอม skill ของชะเอมก็คือสร้างโครงกระดูกใช่ไหมล่ะ อุ๊ย จำมา ปั๊บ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  โอ้โห กดไว้ไปทีนึง โอเค โอเค skill ของเอสเปรสโซ่นี่คือดูดหรือเปล่า ก็ทำจังหวะให้เพื่อนอยู่นะ แต่ผมอยากได้ตัวแท้งสักตัวหนึ่งอะสักตัวสองตัว ก็ถือว่าแรงเอาเรื่องเลยนะ หรือว่ามันเป็นคุกกี้ epic แล้วอัพตันด้วยเนาะ ไม่ตันถึงขนาดนั้นก็คือตันครับ แค่เลเวลตันถึงเลเวล6ประมาณเนี้ย โอเคครับสำหรับคุกกี้ Cookie Run Kingdom เนาะ ก็ มาสุ่มกาชาจาก 22,000 เพชรก็ ถือว่าไม่เกลือนะ ได้เกินคาดมาด้วย เกินคาดมาก็คือน่าจะเป็นชะเอมกับ ทับทิมเนาะที่ได้มาแบบงงๆชะเอมนี่งงสุดเลย นึกว่าแต่จะไม่ได้ละ เมื่อกี้แบบไม่มีความหวังเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณผู้ชมที่เข้ามาดูกันนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาดูกันนะฮะ ก็อย่าลืมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม อันนี้เป็น ID ที่2มั้ง ID แรกผมเกลือกว่านี้อีกอะแต่ ก็น่าจะมาเล่น ID นี้เป็น ID หลักเนาะ ก็มีคุกกี้ เดี๋ยวผมก็พยายามจะเก็บเพชรเก็บอะไรมาสุ่มกาชาให้ทุกคนดูเนาะ สายฟรีก็อยู่ได้อยู่เพราะว่า ผมไม่ค่อยอยากเติมเท่าไหร่สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะครับผมโอ้โหพูดอย่างกับเป็นรายการ คลื่นเสียงวิทยุเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย